สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะ เป็นเรื่องของผู้รับเหมาที่ ไม่มีความรับผิดชอบแล้วกันนะครับ แต่ในระหว่างรายการมีคนคอมเมนต์มาแล้วพี่หนุ่มก็เลยเปลี่ยนชื่อตอนว่า เทปูนเสร็จแล้วเทงานเลยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของหลักๆนะครับ คือบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลมีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ดีมากมีหลายสาขาแล้วก็ มีคนใช้คำว่า หลงเชื่อไปใช้บริการเยอะนะครับ ผู้เสียหายทั้งหมดตอนนี้ที่รวบรวมได้คือประมาณสองร้อยกว่าราย ผมแบ่งเป็นประเด็นของตัวผู้เสียหายนะครับ มันจะคล้ายๆกันคือจุดเริ่มต้นคือเรื่องของสัญญาที่ ไม่มีการระบุ รายละเอียด ซึ่งอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ ถ้าใครที่แบบไปสร้างบ้านอ่ะ ปกติมันจะมีการสมมติแบ่งจ่ายแปดงวดนะครับ ซึ่งในแปดงวดนี้มันจะต้องมีรายละเอียดว่า ความคืบหน้าของลักษณะงานอ่ะมันไปถึงระดับไหน สมมติเอ่อ อะไรนะ ทำเสาเข็ม step ที่หนึ่งจ่ายเท่านี้ ขึ้นโครงสร้างบ้านเท่านี้ แล้วก็สมมติไประบบ ระดับที่ห้าไประดับ เอ่อเทปูนทำไฟอะไรเงี้ย มันก็คือจะมี step ประมาณนี้นะครับ แต่ในตัวสัญญาเนี้ย มันจะไม่มีการระบุในรายละเอียด ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่มันจะไม่ มันจะต้องระบุเรื่องของตัว รายละเอียดค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความรู้สำหรับคนที่คิดจะสร้างบ้านเนาะ แล้วก็ในท้ายของสัญญาจุดแรกคือเรื่องของสัญญาไม่เป็นธรรมนะครับ ว่ามันจะมีความแปลกๆอยู่ในตัวสัญญา แล้วก็ตัวท้ายสัญญา มันจะมีมันจะมีอีกสองข้อคือเหมือนกับ เอ่อเรื่องของระยะเวลาการก่อสร้าง เหมือนเป็นสัญญาที่เอื้อกับทางตัวผู้รับเหมาว่า เอ่อ มีกำหนดสามร้อยหกสิบห้าวันหลังจากการเริ่มต้นสร้างหรือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเหมือนกับห้ามฟ้องห้ามอะไรประมาณนี้ และในการลงชื่อปรากฏว่าก็คือเป็นคนแบบ ผู้ผู้ผู้จ้างก็คือคนที่จะสร้างบ้านนะครับ แต่คนลงชื่อกลับไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อของกรรมการผู้บริหารของบริษัทประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ความแปลกอย่างนึงคือเรื่องของการโอนเงิน โอนก้อนแรกเนี่ยโอนเข้าบริษัทจริง แต่พอโอนก้อนที่สองปุ๊บเป็นชื่อใครก็ไม่รู้ ซึ่งคนที่เขาจ้างเขาก็ไม่คิดอะไรก็แบบว่าก็นึกว่าคงเป็นแบบ เอ่อผู้รับเหมาคงเป็นอะไรสักอย่าง แต่คือมันก็เหมือนกับเป็นอาจจะเป็นช่อง ที่สามารถซิกแซกในทางกฎหมายได้นะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยวันนี้ผู้เสียหายมานั่งในรายการเยอะมากนะครับ step ก็คือจะคล้ายๆกันอะเซ็นสัญญาอะไรส่งดูอ่าหนึ่งดูโปรไฟล์บางคนบางคนนี่คือดูโปรไฟล์เป็นปีเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยบริษัทนี้โอเคหรือเปล่า feedback โอเคหรือเปล่าอะไรว่าขนาดดูเป็นปีก็ยังโดนนะครับ แล้วก็มาจากหลากหลายอาชีพนะครับ ก็มีทั้ง ทหารคุณครู นักธุรกิจคุณหมออะไรคือแบบก็ก็คือโดนกันหมดนะครับไม่ว่าอย่าคิดว่า <coughs> เป็นอาชีพอะไรแล้วมันจะไม่โดนมันก็โดนกันได้นะครับแล้วก็ อ่ะเซ็นสัญญาวางเงินเริ่มก่อสร้างมันก็จะมีทั้งแบบว่าก่อสร้างบางคนสามปีก็ยังไม่เสร็จนะครับซึ่งมันแบบมันเกินไปอะไรเงี้ยบางคนแบบครึ่งปีมีแค่เสาบางคนแบบ สองปีไม่ตรงแบบแล้วก็ปล่อยร้างอะไรเงี้ยบางคนเสร็จแล้วแต่ก็คือเสร็จแบบไม่เสร็จคือเรื่องของระบบไฟเรื่องของหลังคารั่วเรื่องของอะไรเงี้ยมันมีปัญหาตามมาตลอดแล้วก็ ประเด็นคือไม่สามารถติดต่อทางใช้คำว่า ทางบริษัทได้ ไลน์หาไม่ตอบโทรไปไม่รับอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นการรวมกลุ่มกันก็คือตอนแรกต่างคนก็นึกว่าแบบโดนคนเดียวแต่เหมือนกับคุยไปคุยมาปรากฏว่าเขาไปสามารถไปรวมกลุ่มกันไปได้นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่เคสนึงจริงๆผมว่าหลายเคสนะที่น่าสงสารนะครับก็จะมีอยู่เคสนึงที่แบบแบบเป็นคู่สามีภรรยานะครับก็คือทางคุณผู้หญิงเนี่ย มีคุณแม่อายุเยอะแล้วแล้วก็อยู่กับหลานซึ่งบ้านที่คุณแม่อยู่เนี่ย หลังคามันรั่วมันเก่าแล้วแหละเจ้าตัวก็เลยแบบเหมือนเก็บเงินมาเพื่อจะแบบ เออเนี่ยเดี๋ยวสร้างบ้านให้แม่จะแม่จะได้อยู่บ้านใหม่สบายๆ แล้วมันก็เลยมีการทุบบ้านเก่าที่คุณแม่อยู่แล้วก็อ่ะให้คุณแม่ไปอยู่ที่แบบบ้านพี่สาวก่อนแต่ปรากฏว่า มันผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือครึ่งปีเนี่ย มันมีการความคืบหน้าคือมีการแค่ไปลงเสา เสาเข็มที่แบบเจาะไปในพื้นแค่นั้นเองนะครับและกลายว่าคุณแม่ก็ไม่มีที่อยู่คุณแม่ก็เครียดขนาดที่ว่าแบบ เหมือนต้องเข้าโรงพยาบาลนะเจ้าตัวเขาก็ไม่โอเคเหมือนกับเล่าไปนิดนึงก็ร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะแบบว่า เหมือนกับทุกคนได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้กันไปหมดนะครับแล้วก็ เอ่อมีคนแรกที่มาเปิดก็คือเป็นคนท้องนะบอกว่าทำตั้งแต่ยังไม่ท้องจนจนท้องโตจะคลอดแล้วเนี่ยก็ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ย รูปแบบของมันก็คือจะประมาณนี้แล้วก็คือจะติดต่อไม่ได้ แล้วก็วันนี้ก็จะมีทางตัว เอ่อทนายสายหยุดซึ่งเป็นทนายของฝั่งที่ เอ่อของตัวผู้ประกอบการนะครับก็มาก็คือ <laughs> แกก็บอกแกก็ไม่ได้มีข้อมูลเยอะนะแล้วก็ผมก็เหมือน หลังๆอ่ะเหมือนเท่าที่จับทางแกได้นะก็คือเหมือนพอแกมาแล้วแกอยู่ฝั่งฝั่งแบบ คนที่เป็นคู่กรณีอะไรเงี้ยแกก็จะบอกว่า เออเหมือน ถ้าฝ่ายตัวคู่กรณีผิดเนี่ยก็คือแกจะบอกว่าไม่เดี๋ยวมันสู้เพื่อจะชนะสู้เหมือนกับว่าใช้คำว่า อะไรยอมรับผิดก็ยอมรับไปเพื่อจะให้โทษมันทุเลาลงอะไรเงี้ยและแรกๆแกก็เหมือนกับ จะปกป้องอยู่นะเพราะว่า ใช้คำว่าแกเพิ่งมาทำงานนี้ได้สองเดือนแล้วแกก็จะรู้แค่บางเคสรู้ไม่เยอะแต่ปรากฏว่าพอมาฟังในรายการซึ่งแบบเคสมันเยอะมากแล้วทุกคนคือแบบ ใช้คำว่าน่าสงสารอะไรเงี้ยเขาก็ทุ่มเงินทั้งชีวิตเข้าไปเนาะอยากจะสร้างบ้านจนหลังๆทนายปาเกียวแกเหมือนก็เหมือนกับ เพราะว่าแกข้อมูลแกน้อยแล้วพอแกมาเจอผู้เสียหายที่แบบ มีข้อมูลเยอะกว่าแล้วก็มีความเสียหายเยอะจริงๆแกก็เริ่มแบบว่า เหมือนก็ ใช้คำว่าแนะนำในทางที่ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับพอหลังจากมันมีเรื่องเนี่ย มันจะมีคู่กรณีที่ที่โดนฟ้องก็คือ อันนี้ที่ที่มันที่พี่หนุ่มมองว่ามันไม่โอเค คือสมมติอ่า คนที่ไปคนที่สร้างบ้านเป็นทหารใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เหมือนบ้านมันไม่เสร็จแล้วก็ร้องเรียน พอร้องเรียนปุ๊บกลายเป็นว่าบริษัทผู้รับเหมาเนี่ย ดันทำจดหมายไปแจ้งต้นสังกัดเหมือนจะเอาเรื่องกับทางทหารว่าแบบ มาโพสโซเชียลหรืออะไรประมาณนี้นะครับกับอีกท่านหนึ่งที่เป็นครูที่มานั่งในรายการเนี่ยก็เหมือนกับก็โดนเหมือนกันอยู่ดีๆเหมือนกับมาโพสในโซเชียลเพื่อเตือนภัยกันว่าบริษัทก็ส่งหนังสือถึงต้นสังกัดเพื่อเหมือนกับว่า มันไม่เป็นการเล่นเล่น fair game อะแต่ก็ทางทนายปาเกียวบอกว่าแต่ไม่ใช่ ทหารไม่ใช่พี่ทหารที่ที่มานั่งในรายการนะเป็นอีกท่านหนึ่งก็ทนายปาเกียวก็แกก็เลยเล่าให้ฟังว่า โอเคถ้าคุณจะโพสต์เรื่องเตือนภัยอ่ะคุณทำได้นะแต่เคสกรณีของของคุณทหารที่ที่ที่มีการส่งถึงต้นสังกัดคือทางพี่ทหารคนนั้นที่ไม่ได้มาในรายการนะครับ ไปเหมือนกับไปเอาโซเชียลของลูกเมียภรรยาเขามาแขวนบนโซเชียลหยาบๆคล้ายๆอะไรประมาณอันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าพี่ปาเกียวก็เลยบอกแนะนำทนายปาเกียวก็แนะนำว่า เหมือนเราก็เล่น fair game เขาทำเรื่องบ้านก็โจมตีเรื่องบ้านเตือนภัยเรื่องบ้านอย่าไปเอาเรื่องครอบครัวซึ่งไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ยมันสามารถฟ้องหมิ่นประมาทหรืออะไรกันได้นะครับก็อ่ะเราก็ได้ความรู้อีกอย่างนึงว่า ก็ก็ให้เหมือนแยกเป็นเรื่องๆไปอย่าไปแบบไปเหมารวมกันนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่หนุ่มเกริ่นมาตั้งทั้งรายการตั้งแต่ต้นนะครับยันท้ายรายการก็คือเหมือนกับตอนแรกอ่ะ ทางผู้รับเหมาบริษัทเจ้าของเนี่ยตกลงว่าจะมาตกลงว่าจะมานะครับ อ่าตกลงว่าจะมาแล้วก็จะมากับทนายปาเกียวแต่ปรากฏว่าตอนหลังบอกอ้าวไม่มาแล้ว ส่งทนายมาแล้วกันแต่เดี๋ยวโฟนอินเข้ามา แล้วปรากฏวันที่ออกอากาศก็เปลี่ยนอีก ไม่ ไม่มาไม่โฟนอินแล้วมันก็เลยทำให้ทนายปาเกียวที่มา ตอบคำถามแทนไม่ได้เพราะหนึ่งข้อมูลแกไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วเหมือนกับพยายามเหมือนกับสมมติคนที่หนึ่งเล่า ก็พยายามพิมพ์ไลน์มาว่าแบบเคสนี้มันงี้งั้นงนซึ่งในความเป็นจริงคือพี่หนุ่มบอกว่า ทนายปาเกียวอ่ะ แกอ่านไลน์ไม่ทันหรอกแล้วก็ คนที่รู้ดีที่สุดคือเจ้าของเคสแล้วก็ในเมื่อความเสียหายกับผู้เสียหายมันเยอะขนาดนี้แล้วว่าคุณควรจะมาชี้แจง มานั่งในรายการเพื่อจะตอบคำถามทีละคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะ พี่หนุ่มแกก็คงมี connection แกแหละว่าแบบ เจ้าของบริษัทโหกินหรูอยู่สบายมีรถเบนท์ลี่สี่สิบห้าสิบล้านอะไรประมาณนี้ น่าจะราคารถนะผมไม่แน่ใจแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมไปละละอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คือเหมือนกับ คุณกินหรูอยู่สบายแต่มันมีคนที่แบบ เดือดร้อนจากจากสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะคุณก็ควรมาชี้แจงเพราะว่า หลายๆครั้งในในใช้คำว่าแขกรับเชิญที่เป็นคู่กรณีโด่งดังในโซเชียลอ่ะมานั่งในรายการแล้วก็ แสดงความจริงใจในการที่จะแบบ แก้ปัญหาโทษหนักมันก็จะเป็นโทษเบาอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือมุมของทางพี่หนุ่ม แล้วก็ วันนี้ก็จะมีทางสคบนะครับมา นั่งวินมาเลยนะครับเอ่อ ตัวแทนจากสคบมาก็คือบอกว่าทางเนี้ยสคบรับเรื่องแล้วกองปราบรับเรื่องแล้วก็คืออันนี้เป็นคำแนะนำนะครับถ้าใครมีกรณีกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนี้ไปถลายชื่อดูในรายการได้นะครับก็ อยากให้ส่งหลักฐานให้ทางสคบก็คือสมมติจริงๆบริษัทนี้มันมันทั่วประเทศใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ มาที่กรุงเทพเพื่อจะสามารถส่งเอกสารออนไลน์ไปทางสคบนะครับก็คือตอนนี้มันมีจุดตั้งต้นในการฟ้องและ ดังนั้นสิ่งที่ที่ผู้ประสบ ปัญหาทุกคนนะครับก็คือส่งเรื่องเข้าไปส่งเรื่องเข้าไปเพราะหนึ่งใช้คำว่ามันจะเหมือนกรณีการ ที่ที่ที่ทนายแก้วชอบพูดคือหนึ่งกรรมหนึ่งวาระสมมติคดีเนี้ย ห้า สามปีคุณมาคนที่สองก็บวกไปอีกสามปีสามปีสามปีจนมันกลายเป็นสามสิบปีร้อยกว่าปีอะไรก็ได้ดังนั้นมันมีสารตั้งต้นและสิ่งที่คุณต้องทำคือเอกสารสัญญาทั้งหมดเนี่ย สแกนถ่ายรูปส่งไปทางสคบนะครับเพื่อทางทางสคบเนี่ยจะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็แบบ เอ่อจัดการทางตัวบริษัทรับเหมาทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมคือตัว คุณครูนะครับที่ที่มีการสร้างบ้านแล้วก็มีปัญหาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมีเบอร์ของผู้รับเหมาเป็นแบบเหมือนช่างไฟ ก็ช่างไฟก็โดนเหมือนกับก็ไม่ได้จ่ายเงินเหมือนกัน แล้วมีเบอร์ติดต่อก็เลยได้โฟนอินเข้ามาในช่วงท้ายนะครับว่า ทางช่างรับเหมาก็อธิบายให้ฟังว่าอย่างที่ตอนแรกที่เราบอกว่าสมมติถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นแปดงวดอะไรเงี้ยซึ่งทางช่างไฟของเขาก็มี step ของเขาเหมือนกันนะสมมติของเขามีเจ็ดงวดซึ่งเขาทำงานไปเรื่อยๆจนถึง step ที่ห้าและ step ที่เขาจะได้เงินเนี่ยคือหกกับเจ็ดแต่ปรากฏว่าสมมติเจ้าของบ้านยกเลิกกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดห้าอย่างเนี่ย เขาเสียเงินฟรีนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้เงินเขาก็เดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันแล้วก็เหมือนกับ เขาก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าจะเขามาทำต่อแล้วเขาเบิกเงินกับบริษัทไม่ได้ เขาก็เข้าเนื้ออะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนกับจะเป็นผู้รับเหมาหลายๆรายที่ ที่เหมือนกับมีปัญหาแล้วก็ลาออกไปนะครับแล้วก็ของที่ทุกคนที่เจอในของ กับกับบริษัทรับเหมานี่คือสมมติหยุดงานไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่า งั้นหาช่างมาสิ เอ่อซื้อของไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเบิกกับเขาซึ่งแบบอ้าวถ้าต้องไปทำอย่างนั้นแล้วจะจ้างบริษัทผู้รับเหมาทำไมใช่ไหมครับแล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นคือ ก็เป็นเรื่องเล่าของทางฝั่ง ผู้ประสบเหตุนะก็คือว่า วิศวะบริษัทรับเหมามันต้องมีวิศวะใช่ไหมวิศวะสมมติทำงานกับบริษัทนี้ใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าเจอปัญหาเยอะมากเขาลาออกปรากฏว่าในสัญญาที่เซ็นน่ะบอกว่า ห้ามทำการค้าแข่งทำการค้าแข่งคือไม่สามารถทำงานวิศวะ ได้ ซึ่งพี่หนุ่มก็บอกอ้าวเขาจบวิศวะมาไม่ให้เขาทำวิศวะแล้วเขาไปทำเป็นทันตแพทย์เหรอ ซึ่งกลายเป็นว่าสมมติวิศวะคนนี้ทำกับบริษัทที่มีปัญหาใช่ไหมแล้วพอลาออกเจอปัญหาปุ๊บลาออกเหมือนกับว่าทำงานแล้วมีปัญหาลาออกแล้วไปสมัครบริษัทอื่นปรากฏว่าโดนฟ้องนะครับ ซึ่งทนายปาเกียวก็อธิบายว่า อันเนี้ยมันต้องฟ้องสู้ มันอย่าไปยอม เพราะว่าทางทนายแก้วอธิบายฟังว่าไม่ได้หรอกเขาเป็นอาชีพเขาคือวิศวะ คุณถ้าจะแบบบังคับว่าห้ามทำงานสายเดียวกันเนี่ยก็คือสมมุติเป็นเขตลาดพร้าวก็คือโอเคคุณห้ามสมัครงานในเขตลาดพร้าวที่บริษัทตั้งอยู่เป็นระยะเวลาอะไรเท่าไหร่ได้แต่คุณไปทำบางนาทำ เอ่อบางกะปิได้แต่ต้องไม่ใช่เขตลาดพร้าวอันเนี้ยมันคือแบบอยู่ในสัญญาที่สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะ แต่ก็คือจะบอกว่าคุณห้ามทำวิศวะไปเลยสามปีอันเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเขาจบวิศวะมาถ้าไม่ให้เขาทำวิศวะแล้วเขาจะไม่ทำอะไรซึ่ง ทนายปาเกียที่บอกว่าให้ฟ้องสู้ซึ่งในแง่ของชาวบ้านพี่หนุ่มก็บอกว่า คนธรรมดาที่ไม่รู้กฎหมายอย่างอย่างชาวบ้านอย่างเราไม่รู้กฎหมายคือว่า พอเจอคำว่าทนายเจอคำว่าฟ้องเจอคำว่าขึ้นศาลเขาก็ไปกันไม่ถูกแล้วอันนี้ก็ก็เข้าใจได้นะครับว่าแบบ จุดเริ่มต้นคือบริษัทไม่ควรจะแบบตั้งข้อแม้อะไรที่แบบ แล้วก็มาฟ้องกับกับลูกจ้างที่มันเป็นอาชีพเขาอะก็แบบมันเลยมีหลายๆจุดที่มันไม่โอเคนะครับก็ของวันนี้จะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆเลยก็ ใช้คำว่าขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ประสบเหตุทุกๆท่านแล้วกันนะครับเพราะว่าฟังแล้วแบบ โหเหนื่อยแล้วแบบโมโหโกรธแทนทุกอย่างเลยนะเพราะว่าปัญหาเยอะจริงๆนะครับก็ไว้ถ้ามีอะไรคืบถ้าพี่หนุ่มทำทำรายการคืบหน้าอีกแล้วเดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ